เฮ้ย พวกคุณดูนี่ครับนี่คือต้นเอโกโพลิอุมและตรงนี้ดอกอาริอุม ออซินุมก็เพิ่งบานนะครับ เอาละ นี่ต้นแบบเราแล้วคุณจะรู้สึกร่มสบายใต้ต้นอาเซอร์พลาตานูอิดิสหรือว่าต้นสปิสอาฮอน โอ้นั่น มนุษย์โฮโมซาเปียนกับลูกสาวของเขา
อย่างนี้เห็นไหมลูกฮะ
เขามาทำอะไรอยู่ตรงนั้น เราไปที่นั่นกันเถอะ
ปุ๊บ ลองดูนะลูกนะ อย่างนี้
ขอโทษนะคุณที่คุณกำลังสอนลูกสาวคุณให้โยนหินไปกระทบกับพื้นน้ำด้วยวิธีอย่างนี้จริงๆเหรอฮะแล้วบอกหน่อยสิว่า
จะ ฮะ ครับ ครับพี่
คุณไม่อายบ้างเลยหรือยังไง
ฮะ
นั่นเป็นวิธีที่น่าอับอายมากเป็นวิธีที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยอะนะก้อนกรวดรูปแตงกวาแบบเนี้ยทะเลสาบคงไม่เคยเห็นมันมาก่อนแน่คุณโชคดีนะเนี่ยที่ผมเพิ่นผ่านมาทางนี้เข้าพอดีอะเดี๋ยวผมจะช่วยติววิชาฟิสิกส์ให้คุณสักหน่อยผมมีข้อเสนอนะ4ข้อ
อะไรกันเนี่ยพี่ โอ้โห พี่ครับ ใจเย็นๆครับพี่ ฮะโอ้โห ครับครับ เป็นไงครับ
เหนื่อยแทน
เลยเนี่ย
ครับ
ข้อแรกคุณจะต้องใช้ก้อนหินที่มีรูปร่างกลมให้มากที่สุดนะ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ข้อ2ก้อนหินนี้จะต้องหมุนรอบตัวเองให้มากที่สุดเพื่อที่ทำให้ทิศทางการวิ่งของมันมั่นคงและข้อที่ 3ก้อนหินจะต้องปลิวออกไปจากมือที่ขว้างมาด้วยความเร็วสูงนั่นก็คือความเร็วเต็มที่
อ๋อครับครับ ฟังไว้นะลูก โอ้ครับครับครับ อ๋องั้นเหรอฮะ
และสุดท้ายข้อที่
เออ ครับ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 
4มุมที่ก้อนหินตกกระทบผิวน้ำจะต้อง
โอ้น่าจะดีน่าจะดีครับ
เอียง 20 องศาด้วยกันนะขอเครื่องมือวัดมุมหน่อยสิคุณขอบคุณครับเอาละนี่ไงฮะสมมติว่านี่เป็นผิวน้ำนะก็20
โอ้ครับคิดว่าถูกคิดว่าถูก อ๋อดูนะลูก
องศาพอดีเลยนี่อย่างนี้นะอันนี้ถ้าทำตามข้อเสนอนะทั้ง4ข้อนี้นะก็ถึงจะต้องตกกระทบผิวน้ำตรงตามที่พูดมาแล้วเอาลองทำดูสิ
โอ้ไหนไหนไหน โอ้ครับครับครับ โอ้ครับลองนะฮะโอ้สุด เป็นไง
สวยจำจี๊ดเป๊ะเชได้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมเชื่อผมแล้วมันก็ดีอย่างเงี้ย
อ๋อครับเหรอครับขอบคุณฮะ อ๋อครับครับดีครับดีครับเออดีครับ
แล้วหนูก็ไปเล่าต่อนะว่าทำไมก้อนหินถึงได้กระโดดไปบนผิวน้ำได้อย่างสวยงามขนาดนั้นนะ
ในสุดครับ อ๋อ
อย่าลืมนะอย่าถือสาผมนะ
เป็นไงพ่อเก่งไหมลูก
เมื่อกี้เนี่ยมัน
เออ
เป็นแค่เรื่องตลกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ส่วนมากก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นไปได้อย่างไรใช่ไหมครับคุณอริชมัน
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ใช่แล้วค่ะคุณบอนนี่ และฉันเองรู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องเป็นคนตอบคำถามนี้ แต่ฉันก็พอจะนึกภาพออกว่าใครควรจะเป็นคนที่พูดเรื่องนี้นะคะ พวกคุณเนี่ยใช้ความคิดให้เต็มที่ได้แล้ว เรื่องความลับของก้อนหินที่กระโดดได้ รับคะ คุณมีลูกนี่นา คุณทำอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อฮะ
คุณเคยทำให้ลูกๆประทับใจในตัวคุณอย่างนี้บ้างไหมคะ
อ๋อครับ ผมทำให้พวกเขาประทับใจเสมอแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชิงแชมป์โลกในการแข่งขันสเก็ตน้ำแข็งเรื่องอะไรก็ตามผมเองเมื่อก่อนเคยแข่งชิงแชมป์โลกในเรื่องนี้นะครับ
การแข่งขันสเก็ตน้ำแข็งเหรอคะ
ครับใช่ครับตอนที่พวกเขายังเล็กๆพวกเขาเชื่ออย่างนั้นแต่ผมทำอย่างนั้นไม่ได้อีกเลยมาตั้งนานแล้วแต่เรื่องก้อนหินเนี่ยถ้าไกลขนาดที่เขาทำเมื่อกี้แล้วก็ผมยังไม่เคยทำได้ถึงขนาดนั้น
อืม อ๋อเหรอ
ทำไมถึงมันถึงกระโดดได้ไกลขนาดนั้นไม่รู้นะ
ตอนเด็กฉันก็เคยฝึกขว้างหินแบบนั้นนะ ฉันทำได้ 4-5 ครั้ง เวลาทะเลสาบสงบ
อือฮึ
บางครั้งก็ได้6 ถึง 7 ครั้งพวกเราฝึกกัน
อ๋อ
เออฮะ
อย่างมากเลยแหละ
แต่ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะแค่ครั้งเดียวมันก็จมบุ้มลงไปเลย
เอาแล้วคุณล่ะคะฝึกคุณคว้างแบบนี้หรือเปล่าฮะ
อ่าฮะ อ๋อครับมันเกี่ยวกับมุมตกกระทบด้วยถ้าใช้หินลูกกลมๆคงทำไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
งั้นเหรือคะ
ใช่มุมตกกระทบนะฮะ
ต้องใช้ก้อนหินแบนๆ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
และมุมตกกระทบต้องเอียงมากๆด้วยซึ่งจะทำให้เหมือนกับผิวราบของหินและผิวน้ำมากระทบกันน้ำจะรองรับหินืได้เอาแบบว่าน้ำจะแข็งขึ้นนะ
อือฮึอือฮึ อ ม
ฟังดูไม่เลวนะ
มันจะรับก้อนหินไว้ได้
คุณบอนนิ่งจะช่วยเราต่ออีกนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องหินกระโดดนี่
ครับได้ ทำไมก้อนหินถึงกระดอนขึ้นนี่เป็นคำถามที่พวกผมยังสลัดออกไปให้พ้นไม่ได้นะครับตั้งแต่การไปเดินเล่นในครั้งนั้น เพื่อนร่วมงานคือดร.เจนนี่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีความเห็นว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นผิวด้านหน้าที่แผ่ขยายออกไปของน้ำซึ่งจะช่วยรับน้ำหนักก้อนหินระหว่างที่มีการสัมผัสกันขึ้นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆส่วนศาสตราจารย์มาติน่ามั่นใจว่ามันขึ้นอยู่กับความเฉื่อยของปริมาณน้ำ
อือฮึ
นั่นคือก้อนหินจะยกตัวขึ้นจากน้ำได้เร็วกว่าที่น้ำจะแยกตัวออกจากก้อนหินดร.อีวี่กลับแน่ใจว่าก้อนกรวดที่หมุนตัวได้จะทำให้เกิดการหมุนวนที่เร็วขึ้นในน้ำ หรือที่เรียกว่ามินิทอร์นาโดซึ่งช่วยทำให้ก้อนหินกระเด็นต่อไปได้โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าแขกของเราคงรู้แล้วว่าปรากฏการณ์ชนิดใดส่งผลทำให้ก้อนหินกระดอนขึ้นมาคุณอริชมันครับ
ค่ะพวกเราเรามาประหลาดใจกันดูสักครั้งนะคะทำไมก้อนหินถึงได้กระโดดไปเหนือน้ำได้ ข้อที่หนึ่ง มันขึ้นอยู่กับความตึงตัวบนพื้นผิวของน้ำ ข้อที่สอง ความเฉื่อยของน้ำหรือว่าข้อที่สามเกิดการหมุนวนขึ้นอย่างเร็วค่ะที่ คุณดูเรื่องนี้แน่ๆเลยคงอธิบายได้
อืม อะไรคือความตึงตัวบนพื้นผิวคะ
<laughs>
ถ้ามันตกกระทบมันก็จะกระจายออกแล้วก้อนหินก็จะกระโดดต่อไปอีกอย่างรวดเร็วหรือว่าเป็นเรื่องของความเฉื่อยฉันคิดว่ามันต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความตึงตัวบนพื้นผิวด้านบนแน่ๆฉันเลือกข้อหนึ่งค่ะ
เหรอคะ
อือฮึ
ฟังดูเข้าท่าฟังดูน่าเชื่อถือนะคะงั้นเราจะเลือกข้อหนึ่งไว้เลยแล้วราฟคุณว่าเพราะอะไร
ผมจะไม่ตอบให้เหมือนกันหรอกครับ
ไม่เหรอ
ผมจะบอกว่าการหมุนวนขึ้นอย่างเร็วนั้นคงจะไม่ใช่แน่ถ้างั้นผมขอเลือกข้อความเฉื่อยของน้ำนะครับ ครับ
ทำไมถึงไม่ใช่เพราะการหมุนวนของน้ำนะคะเราก็เห็นจากในภาพยนตร์แล้วว่าข้างล่างนั่นมัน
อ๋อครับนั่นมันเป็นเรื่องไร้สาระนะฮะเพราะว่าหินก้อนแค่นั้นไม่สามารถทำให้เกิดการหมุนวนที่ใหญ่ขนาดนั้นขึ้นจนทำให้มันถูกพัดพาต่อไปอีกผมนึกภาพไม่ออกจริงๆครับ
เหรอ โอเคแต่จะเลือกข้อสองให้นะและตอนนี้ขอให้คุณบอนนิ่งช่วยปล่อยก้อนหินลงน้ำด้วยค่ะ
ครับ
ครับ ได้ครับเพื่อไขข้อพิศวงของก้อนกรวดที่กระดอนได้นี้เรามาดูภาพช้าที่ถ่ายเก็บไว้บนเทปกันอีกสักครั้งจะดีกว่านะครับเราลองมาดูกัน เราจะเห็นว่าก้อนกรวดที่ไปกระทบผิวน้ำทำให้ผิวน้ำด้านบนเปิดแยกออกเห็นชัดๆเลยว่าไม่ใช่ความตึงตัวของพื้นผิวด้านบนที่ช่วยรับก้อนหินเอาไว้คำตอบข้อหนึ่งก็เลยผิดไปตามระเบียบครับลาก่อนครับคุณเจนนี่ ถ้ามองให้ดีแล้วจะเห็นว่าน้ำที่แยกตัวออกจากกันนั้นจะกระจายออกเป็นเส้นตรงเป็นส่วนใหญ่เกือบจะไม่มีการหมุนวนเลยแล้วก็ไม่มีทอร์นาโดเกิดขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นคำตอบข้อ3จึงผิดเช่นกันลาก่อนครับคุณอีวี่ ที่ถูกต้องคือคำตอบข้อ2ครับ มันเป็นเพราะว่าความเฉื่อยนั่นเอง น้ำแยกตัวได้ไม่เร็วพอที่จะทำให้ก้อนหินหล่นลงไปได้นั่นเองครับกาลิเลโอกาลิเลได้สังเกตเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช 1609 ความเฉื่อยเป็นคุณลักษณะของวัตถุที่พยายามรักษาสภาพเดิมไว้ในขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของมันน้ำที่จริงแล้วเนี่ยมันพร้อมที่จะแยกตัวออกทุกรูปแบบแต่ก็ยังรวดเร็วได้ไม่พอจากเหตุผลเดียวกันนี้เองทำให้สกีวิ่งไปบนน้ำได้ขณะนี้ผมมาที่หลุมดำซึ่งพวกคุณคงจะเห็นมันมาแล้วในรายการนี้แต่ว่าคราวนี้เราเติมน้ำเอาไว้ข้างในด้วยแล้วนี่ก็เป็นตุ๊กตาพลาสติกที่ถูกติดเอาไว้ที่สกีซึ่งทำด้วยโลหะนะครับ และผมก็จะให้เจ้าหนุ่มนักแข่งมาอยู่บนผิวน้ำอย่างระมัดระวังแล้วก็ เกิดอะไรขึ้นบ้างครับเห็นไหมครับ เขาจมลงไปเลยน้ำเนี่ยมีเวลาพอเพียงที่จะแยกตัวออกทางด้านข้างและตอนนี้ผมก็จะทำอีกครั้งหนึ่งโดยที่ผมจะเป็นเหมือนเรือเครื่องติดท้ายลำหนึ่ง เอาละบอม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 จะเริ่มแล้วนะ ครับ
เข้าใจครับ
นี่แหละครับความมหัศจรรย์ของความเฉื่อยแล้วก็สกีแล้วก็ตัวตุ๊กตาก็จะถูกน้ำที่เฉื่อยช้าน่ะรองรับเอาไว้ได้ เราลองมาดูที่ภาพช้าอีกทีเห็นไหมครับเห็นได้ชัดเจนทีเดียวมันก็เหมือนกับธุรกิจการแสดงครับใครที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็จะอยู่ข้างบนและใครที่หยุดยืนอยู่กับที่ก็จะถูกทำให้เปียกปอนคุณอเล็กซ์มันครับ